สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูร้านเกษตรของญี่ปุ่นกันค่ะ ว่าจะเหมือนที่ไทยหรือเปล่า มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ
ก็หลังจากที่ก้อยนะคะทำการเช่าพื้นที่ปลูกผักไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ที่ที่ก้อยเช่าอยู่เนี่ยมันยังไม่มีผักไม่มีเมล็ดไม่มีอะไรเลยนะคะ ก้อยก็เลยต้องหาซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ แล้วก็รวมถึงเมล็ดผัก แล้วก็อื่นๆที่ต้องใช้ในสวนค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปที่ร้านเกษตรแถวๆบ้านนะคะ มันเป็นร้านเกษตรครบวงจรเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าที่ร้านเกษตรนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็มีอะไรที่เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสวนของเพื่อนๆได้บ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือร้านเกษตรที่อยู่ใกล้บ้านก้อยมากที่สุดนะคะ มันชื่อว่า Viva Home ค่ะ ก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เราต้องการ ที่ Viva Home นะคะ จะเป็นเหมือนซูเปอร์ มีขายของทั้งหมด ยกเว้นพวกของกินค่ะ ตรงนี้ก็จะมีโซนเกี่ยวกับการขายอุปกรณ์เกษตรมากมายครบวงจรนะคะ วันนี้ก็จะมากับเกงกิมาซื้อต้นสตรอเบอรี่นะคะ เกงกิอยากได้สตรอเบอรี่ ตรงโซนนี้ก็จะมีปุ๋ยขายค่ะ เป็นปุ๋ยแบบธรรมชาติ ปุ๋ยหมักแบบผง แบบอัดเม็ด ก็มีนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยเคมีก็มีค่ะ พวกยาฆ่าหญ้าศัตรูพืชต่างๆ ก็มีด้วยเช่นกัน ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนของกระถางค่ะ จะเป็นกระถางขนาดต่างๆเลย มีทั้งแบบทันสมัยแล้วก็แบบเก่า แบบทันสมัยก็จะราคาแพงหน่อยค่ะ ถ้าเป็นแบบเก่าก็จะถูกลงหน่อย ข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นโซนของต้นไม้ประดับค่ะ ที่ประดับในบ้าน ในห้องนอนพวกต้นลิ้นมังกร ต้นหน้าวัวนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยของพวกผักหัวนะคะ พวกมันฝรั่งนะคะ หัวมันแบบนี้ก็มีขายเป็นเฉพาะไปเลยค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกเมล็ดนะคะ จะเป็นเมล็ดดอกไม้ เมล็ดผัก ผักจากต่างประเทศมากมายเลยนะคะ มีหลายแบบให้เลือกค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเป็นพวกผักที่ปลูกในฤดูหนาวนะคะ เขาจะมาวางไว้ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 1-2 เดือนค่ะ มาดูใหม่ก็จะเป็นผักชนิดอื่น จะเป็นผักหน้าร้อนแล้วนะคะ ที่เขาจะเอามาขาย เอามาวาง แถวๆนี้ก็จะมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆนะคะ บางทีก็มีซองละ 10 บาทก็มีนะคะ 20 บาทก็มีเวลาที่เขาลดราคาเลหลังนะคะ ต้องมาบ่อยๆนะคะ ที่นี่ก็จะมีของถูกให้ช็อปค่ะ มาตรงโซนด้านนอกกันบ้างนะคะ โซนด้านนอกก็จะเป็นพวกกระถาง พวกดินปลูก พวกปุ๋ยต่างๆนะคะ ก็จะเรียงรายเป็นชั้นๆแบบนี้ให้เราเลือกค่ะ มีหลายสูตรหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยสูตรกินใบ ดินปลูกกินใบ ดินปลูกกินหัว แล้วก็ดินปลูกสำหรับผลไม้หรือว่าผักที่มีผลนะคะ ก็จะเรียงกันตามแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นโซนสวยงามนะคะ จะเป็นโซนที่ก้อยชอบที่สุดก็คือโซนต้นไม้ประดับไม้ดอกนะคะ จะออกกันเรียงรายแบบนี้เลยค่ะ มีหลายสายพันธุ์ แต่ละพันธุ์ก็จะมีเขียนอธิบายในป้ายนะคะ อธิบายค่อนข้างที่จะละเอียดเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวก็จะเป็นดอกไม้นะคะที่ปลูกได้ ดอกไม้ที่เป็นสีสันของฤดูหนาวต่างๆ ก็เริ่มที่จะมากันแล้วนะคะ แล้วนอกจากดอกไม้สวยๆแล้วนะคะ ก็ยังมีต้นผักมาให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ ต้นผักแบบนี้จะเป็นแบบที่เขาเพาะกล้าไว้แล้วนะคะ เรานำไปปลูกได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนญี่ปุ่นก็จะซื้อแบบนี้นะคะว่าง่ายสะดวก แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยาก ผักพวกนี้จะเป็นผักของฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะมาถึงค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนญี่ปุ่นที่เขาเอามาขายเนี่ยเขาจะเพาะในกรีนเฮาส์นะคะ แล้วก็เอาออกมาขายแบบนี้ เราไม่ต้องเสียเวลาเพาะก็ปลูกได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่วันนี้จะมาซื้อนะคะ ก็คือต้นสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ที่ก้อยจะซื้อเนี่ยก้อยก็จะเลือกกระถางที่ไม่แพงมาก แล้วก็กระถางที่มีอยู่หลายต้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก้อยจะเอาไปแยกปลูกอีกครั้งหนึ่งค่ะ สาเหตุที่ก้อยปลูกสตรอเบอรี่ในปีนี้ไม่ใช่สำหรับปลูกกินนะคะ ก้อยจะปลูกเอาพันธุ์เพื่อใช้ในปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปค่ะ ก้อยสนใจเป็นกระถางนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 ต้นขึ้นไปค่ะ ก็จะเอาไปแยกทีหลัง จะเป็นสตรอเบอรี่สำหรับทำสวน คนที่ปลูกทำสวนสตรอเบอรี่นะคะ ดอกเขาจะดก แล้วก็ลูกผลเขาก็จะดกด้วยค่ะ รสชาติก็จะอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ รสชาติกำลังพอดีไม่หวานมาก เสร็จแล้วก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือชั้นล่างชั้นใต้ดินค่ะ ของ Viva Home เขาจะเป็นพวกเพทช็อปนะคะ เป็นร้านที่เขาจะเอาสุนัข เอาแมว เอาสัตว์เลี้ยงต่างๆ มาวางเพื่อจะให้มาซื้อนะคะ จะเป็นสุนัขที่เป็นสายพันธุ์ค่ะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่นิยมก็จะเป็นหมาพันธุ์ชิบะนะคะ สีน้ำตาล หมาพันธุ์อื่นก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าชิบะนะคะ ชิบะมีหลายสีด้วยเนี่ยค่ะ น้องก็อยู่กันแบบนี้นะคะ ในตู้โชว์ก็จะมีชื่อนะคะ นามสกุล ฟาร์มที่เพาะเลี้ยงนะคะ แล้วก็ อายุของน้องเพศของน้องก็จะมีเขียนระบุไว้อย่างชัดเจนค่ะ วันนี้ก้อยก็จะพามาดูนางเอกของเพทช็อปที่นี่นะคะ นั่นก็คือแมวค่ะ แมวตัวนี้ก้อยชอบมากเลยนะคะ สีเขาสวย ลายเขาสวยมากเลย แล้วก็หน้าตาน่ารักนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ เป็นมิตรมากเลยเดินมาหาเลยนะคะ ถ้าก้อยมีบ้านแล้วก็เลี้ยงลิงโตแล้วนะคะ ก้อยก็อยากจะเลี้ยงแมวนะคะ น่าจะน่ารักดีเหมือนกัน ตอนนี้ก็เลี้ยงลิงไปก่อนนะคะ ก้อยก็ได้ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าก้อยซื้ออะไรมาบ้างนะคะ
แล้วก็ในถุงนี้นะคะ ก้อยซื้อมาจากร้าน Viva Home นะคะ เป็นต้นผักที่เขาเตรียมไว้สำหรับปลูกค่ะ มีต้นผักที่โตแล้วระดับหนึ่งนะคะ เวลาปลูกลงไปมันก็จะโตเร็วค่ะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ทำสวนนะคะ ก็จะมีพวกต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ต้นหอมต้นยาวๆ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ผัก ก็จะมีพวกแรดิช พวกแครอท แล้วก็ผักโฮเรนโซ ผักโขมของญี่ปุ่นที่นิยมกินกันนะคะ แล้วก็สีเขียวๆในนั้นก็จะมีพวกบรอกโคลี มีลันเตานะคะ แล้วก็มีสลัดมิกซ์ค่ะ ก็จะประมาณนี้ที่เป็นผักโตนะคะ เดี๋ยวก้อยจะไปสวนค่ะ เดี๋ยวเตรียมพวกเมล็ดพันธุ์ปุ๋ย แล้วก็ต้นไม้ที่จะไปปลูกในสวนนะคะ ก็มีเมล็ดพันธุ์ผักค่ะ เป็นผักของไทยเราเนี่ยแหละค่ะ มีหลากหลายชนิดเลย เดี๋ยวก็จะดูนะคะว่าอากาศแบบไหนควรจะต้องปลูกเมล็ดพันธุ์ไหนก่อน
วันนี้ก้อยมาดูสวนค่ะ วันนี้แวะมาดูสวนหน่อยนะคะว่าเมล็ดผักแล้วก็ผักที่เราปลูกไปบ้างบางส่วนนะคะ มันเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าดูแข็งแรงดีนะคะ สตรอเบอรี่ก็โอเคนะ ไม่ตายก็พอใจนะคะ ต้นถั่วลันเตาญี่ปุ่นนะคะ ลันเตาหวาน ก็ดูแข็งแรงดีนะคะ ดูสดชื่น รู้สึกว่าเขาจะสูงขึ้นนิดนึงด้วยค่ะ โอเคเลยค่ะ ตรงนี้ก้อยปลูกเป็นต้นบรอกโคลีค่ะ มีทั้งหมด5ต้นนะคะ ก็แข็งแรงดี ไม่ตาย สลัดก็มีต้นนี้ค่ะ เหมือนจะตาย ต้นนี้ดูแข็งแรงอยู่ โอเคค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ที่เป็นต้นไม้ที่ก้อยปลูกไว้ก็จะมีต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ก็รู้สึกว่าเขาแข็งแรงขึ้นนะคะ ใบเขาค่อนข้างที่จะ ตรงแล้วก็อวบนะคะ ได้น้ำเมื่อวาน
คลิปนี้ก้อยก็พาเพื่อนๆมาดูแต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านเพื่อนมีคำถามเพิ่มเติมสามารถถามลงไปในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เดินผ่านตรงสะพานนะคะ ก้อยก็เลยเก็บภาพมาฝากค่ะ ที่เพื่อนเห็นสีเหลืองนี่คือดอกของผักกาดน้ำนะคะ เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็คิดว่ามันกินได้นะคะ แต่คนญี่ปุ่นเขาไม่กินกันนะคะ เนาะ เต็มเลย คลองส่งน้ำนะคะ ระบายน้ำ สีเหลืองสวยมากๆเลยค่ะ